สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาดู demo นะครับระบบกดบัตรคิวโดยที่ไม่ต้องใช้กระดาษไม่ต้องใช้เครื่องพิมพ์นะครับใช้แค่แท็บเล็ต1เครื่อง คอมพิวเตอร์สำหรับเจ้าหน้าที่1เครื่องแล้วก็จอ TV สำหรับแสดงผลจุดพักคอย1เครื่องนะครับ หน้าจอที่เห็นในภาพนะครับจะมีทั้งหมด3หน้าจอนะครับจอนี้เป็นจอ Kios นะครับหรือว่าจอจุดบริการของประชาชนอาจจะเป็นแท็บเล็ตนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่ต่อกับจอสัมผัสเพื่อให้ผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถที่จะกดบัตรคิวแล้วก็ได้เป็นคิวเข้ามานะครับโดยระบบคิวเนี่ยจะ generate เป็น QR code นะครับออกมาจากนั้นนะครับผู้ใช้ก็จะทำการสแกน QR code นะครับแล้วก็เอาคิวเนี่ยนะครับมาใส่เข้าไปในตัวระบบนะครับ โอเคเมื่อผู้ใช้ได้คิวเรียบร้อยแล้วนะครับระบบก็จะดึงเอาคิวของที่ผู้ใช้กด generate ขึ้นมาเนี่ยมาแสดงผลในคอมพิวเตอร์ของฝั่ง staff นะครับหรือฝั่งเจ้าหน้าที่ พอเจ้าหน้าที่พร้อมสำหรับการให้บริการก็จะกดที่เรียกคิวถัดไปนะครับเรียกคิวถัดไปก็จะมาโชว์ที่จอ TV ที่จุดพักคอยแล้วก็จะโชว์ที่จอมือถือของผู้ใช้งานด้วยนะครับมาดู demo การทำงานของระบบคิวตรงนี้กันนะครับ เริ่มต้นนะครับผู้ใช้งานนะครับมาถึงกดคลิกที่บัตรคิวปึ้งนะครับก็จะสร้างเป็นคิวเป็น QR ขึ้นมานะครับแล้วก็มีเลขคิวปรากฏตรงนี้นะครับ ทีนี้หน้าที่ของผู้ใช้งานก็คือจะต้องทำการเอามือถือขึ้นมานะครับแล้วกดที่กล้องนะครับหรือว่าแอป Line ก็ได้นะครับกดสแกนเข้าไปที่ QR code ดังกล่าวนะครับทีนี้ตั๋วคิวนะครับที่ generate ออกมาจากระบบก็จะมาอยู่ในมือถือของผู้ใช้งานผู้ใช้งานก็เพียงแค่ ไปนั่งรอนะครับไปนั่งรอที่จุดพักคอยก็จะมีตั๋วอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะครับอยู่ในมือถือตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับเมื่อคิวนะครับไปที่มือถือของประชาชนแล้วนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีข้อมูลระบุนะครับว่ามีการกดบัตรคิวหมายเลข A774 นะครับก็คือคิวนี้นะครับ ในเวลาที่เท่านี้นะครับ เจ้าหน้าที่พร้อมสำหรับการให้บริการนะครับสิ่งที่จะกดขึ้นก็คือเจ้าหน้าที่จะกดเรียกคิวถัดไปตรงนี้นะครับหน้าจอมือถือก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ตรงหน้าจอ TV ก็จะมีเสียง บรรยายปรากฏนะครับให้เอาคิวตัวนี้ไปใช้บริการที่ช่องไหนดูนะครับเจ้าหน้าที่กดรับคิวปุ๊บ
เชิญคิวเบอร์774ที่ช่องบริการ 1 ค่ะ
โอเคคิว774นะครับที่ช่องบริการ1นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนคนนี้ก็จะต้องไปที่ช่องบริการ1เพื่อรับบริการนะครับ ทีนี้นะครับในห่วงเวลาเดียวกันในขณะที่รอหรือว่าช่วงเวลาที่เจ้าหน้าประชาชนท่านใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะมากดรับบัตรคิวนี้ใหม่นะครับกดปึ้งนะครับ ก็จะได้คิวใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็นี่เป็นมือถือเครื่องนึงนะครับอันนี้มือถือเครื่องนี้กำลังใช้บริการอยู่ มือถือเครื่องนี้อีกเครื่องนึงเครื่องมาเครื่องใหม่นะครับก็กดสแกนที่ QR code เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้คิวตัวใหม่ขึ้นมานะครับเป็น A188 ตัวนี้นะครับ ระบบก็จะเข้ามาเห็นว่านะครับมีคิวใหม่เข้ามาตรงนี้นะครับ สมมติคิว1กำลังใช้บริการอยู่ จะไม่สามารถกดเรียกคิวถัดไปได้เพราะตัวเองยังคาคิวนี้อยู่เห็นไหมครับ 774 ยังใช้บริการอยู่คิว1ช่อง 1 ก็จะไม่ว่างนะครับ ส่วนเคาน์เตอร์2นะครับตอนนี้ไม่มีคิวก็สามารถกดรับคิวถัดไปได้คอยดูนะครับ กดปึ้ง
เชิญคิว188ที่ช่องบริการ 2 ค่ะ
โอเค ก็จะ run วนไปวนไปอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะดีไซน์ได้ว่านะครับในช่องบริการนะครับจะมีกี่เคาน์เตอร์ นะครับ เดี๋ยวเราจะดีไซน์ให้พอมีการสแกน QR code ปุ๊บนะครับ QR code ตัวนี้จะหายไป เพื่อไม่ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับมาสับสนนะครับกับระบบสแกน QR code แล้วคนต่อไปก็กดรับคิวก็ตัวนี้ก็ต้องขึ้นมาใหม่ โอเค ส่วนหน้าจอของ TV นะครับก็จะเห็นคิวลำดับคิวแบบนี้นะครับ โอเค พอเจ้าหน้าที่นะครับให้บริการเสร็จจบ finish ปุ่ม
เชิญคิว774ที่ช่องบริการ 1 ค่ะ
โอเค 774 ก็จบการทำงานก็จบกระบวนการ ก็จะ run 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 วนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ นี่คือระบบคิว ดิจิตอลแบบ paperless นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้กระดาษและก็หมึกพิมพ์ให้ยุ่งยากเป็นดิจิตอลแบบ 100%